ติ๊งโน๊ต คนรักเก่า คอมเมนต์ทันที เรียกได้ว่า เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้มากๆ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวข่าวคราวที่หลายๆคนพูดถึงเรื่องดารานักแสดงกำลังตั้งท้องเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ จากกรณีที่แองจี้รายการข่าวใส่ไข่ได้ออกมาเผยว่ามีดาราดัง2คนที่ท้องใกล้คลอดแล้วแต่ทุกคนยังไม่รู้ พร้อมกับหย่อนคำใบ้อีกว่าเป็นดาราดังระดับประเทศอายุพอๆกับมดดำคชาภาตันเจริญ เป็นคนที่ทุกคนรู้จักและมีผลงานตลอด เห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัดเป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่อง งานนี้ทำเอาโซเชียลเข้ามาแสดงความเห็นและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเช่น ชอบใช้เบนเน็ต อะไรดีก็ว่าดี สบู่ขายดีอันดับหนึ่ง แถมบางคนยังคอมเมนต์ว่า ยินดีด้วยค่ะแม่เบนชลาทิศทำเอาคนกดอีโมจิหัวเราะกันรัวๆ ซึ่งชาวโซเชียลต่างก็โยงเป็นแม่บุ๋มปนัดดา ซึ่งงานนี้เหล่าแฟนคลับรอร่วมแสดงความยินดีแล้วจ้า และในเวลาต่อมาเธอนั้นก็ได้ยอมรับว่าตนเอง แต่งงานกับแฟนหนุ่มได้นานถึง 2 ปีอีกทั้งได้แคปคำวิจารณ์ชาวเน็ตที่เข้าวิจารณ์ว่าต่อไปจะมีผัวคนที่ 4 แน่นอน นางสำสอนจะตายสงสารเด็กปล่อยตัวรักสนุก เดี๋ยวก็เบื่อทิ้ง ล่าสุดติ๊งโน๊ตอดีตคนรักเก่าทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์บุ๋มปนัดดาหลังชาวเน็ตวิจารณ์ต่อไปจะมีผัวคนที่ 4 โดยเขานั้นก็ได้ส่งกำลังใจโดยแสดงความคิดเห็น เป็นรูปอีโมจิชู 2 นิ้วให้และตอบกลับคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามาวิจารณ์บุ๋มปนัดดาว่าปากหรืออะไรครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ